นะครับผมวันนี้จะมาถ่ายคลิปเอาท่าหัวใจนะครับ ไปใส่ผู้ชายในโซนฟรีสไตล์หรือว่า reaction หรือว่าปฏิกิริยาเขาจะเป็นยังไงนะครับเนาะก็นี่ ผมก็เอา <laughs> ผู้หญิงใน clan ผมมาเลยนะครับเนาะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะไปหม้อต่อหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะไอ้น้ำนะครับเนาะก็ดูแลตัวนี้ดีๆเดี๋ยวมันไล่สวบหัวคนอื่นเขาเอา <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะแล้วก็จะไปดูนะครับว่าจะมีใครต้อนรับเราหรือเปล่า มันจะมีใครรอต้อนรับเราหรือเปล่าเฮ้ยตอนนี้เขาก็ขี่รถกันโนเนียโนเนียเลยเฮ้ยได้อยู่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  แต่รู้จะมีผู้ชายหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมก็แต่งตัวแบบนี้มาเลยไม่รู้สวยหรือไม่สวยนะครับ <laughs> แต่งตัวอย่างนี้มาก่อนอ่าเฮ้ยเหมือนเขาจะเอาเหมือนเขาจะเอารถไปซ่อนปะ เดี๋ยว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 บอกแล้วจะเอารถมาซ่อนตรงนี้เนี่ยไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะเพื่อนผมว่าเอามาซ่อนหรือเปล่าหรือว่ารับผู้หญิง <laughs> เราไปหาคนที่ที่สิบสองคนแล้วนะเราไปหาคนที่เขาอยู่ตรงพื้นดีกว่าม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 าตามมาตามมาเราไปหาคนนี้เนี่ยคนข้างหน้าพี่เนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ยโอ้ เฮ้ยเหมือนเขาจะมาฝึกว่ะเหมือนเขาจะมาฝึกว่ะเฮ้ยเขาจะมาฝึกว่ะเขาจะมาฝึกว่ะเฮ้ยล้อมเลยเราอ้อมเลยเราอ้อมเลยเราอ้อมเลยมามามาน้ามามามาเราอ้อมเลยเดี๋ยวพี่นับหนึ่งถึงสามอะไรนะหนึ่งสองสามกดเฮ้ยเป็นไงล่ะเอาไปดีเอาไปดี <laughs> เขินแล้วเขินต้องเขินแล้วเขินเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเฮ้ยสี่ต่อหนึ่ง <laughs> สี่ต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งเหรอเอาเอาเราเรากดไปเรื่อยเรากดไปเรื่อยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อย <laughs> ดูว่าเขาจะบิลิชั่นยังไงนะครับ <laughs> สี่ต่อหนึ่งงั้นเรื่อยกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยอ๋ออ๋อไอ้นี่อิจฉาไอ้เจ้านักบอลอิจฉาไอ้เจ้านักบอลอิจฉาอ๋อเอาไปก่อนไปเลยอิจฉาจะออกไปเลยดูดิอ๋อ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อ๋อเขาเขาเขาทำตัวไม่ถูกก็ให้หัวใจทุกคนเลยเว้ยดูดิก็ให้หัวใจทุกคนเลยเฮ้ยต่อไปก็ให้เบลว่ะเฮ้ยก็ให้สี่คนเลยเว้ยเฮ้ยถือว่าอยู่เป็นเราแกล้งเขาดีกว่าเอ็งเห็นฝั่งขวาปะผู้ชายฝั่งขวาที่แบบว่านั่งอยู่อะฝั่งขวาพี่อะ พี่นับหนึ่งถึงสามแล้วไปนะหนึ่งถึงสามแล้วก็ให้ให้เท่าใจแล้วก็ไปเลยนะหนึ่ง สองสาม ให้หัวใจ แล้วก็วิ่งไปเลย <laughs> วิ่งมาเลยวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> เอ้ามันไปไหนแล้วเนี่ยเออนี่นี่คนนี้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 เออเป็นคู่อ่ะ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  สงสารว่ะสงสารคนนู้นว่ะ สงสารคนนู้นว่ะเออก็ก็ยืนนิ่งเลยนะ แล้วให้ดอกไม้ต่อให้ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ดอกไม้เราให้หัวใจต่อให้หัวใจต่อ แฟนเราแฟนเราแล้วไงอ่ะเขาเขาเรียกว่านี่เป็นเอฟเฟกต์อ่ะเราไม่ได้มาจีบอ่ะแต่เราแต่ว่าเราทำเป็นเอฟเฟกต์ให้อะไรเงี้ยแบบความรักจะได้แบบว่าดูดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยไอ้คนที่เราจีบคนแรกเขาออกเกมไปแล้วอ่ะ โอ้เกินไป เอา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 ไอ้คนนี้เอ้ยเขาเขาไปไหนเขาวิ่งไปไหนแล้วเอ้ยเขาวิ่งไปนู่นเร็วเขาวิ่งไปนู่นเร็วเขาวิ่งไปนี่เร็วเฮ้ยเขาวิ่งไปนี่เร็วแฟนเราเหรอ <laughs> เขาเรียกว่าทำเอฟเฟกต์ให้ไงเออแบบว่าความรักจะได้แบบว่าดีกว่าเดิมอ่ะอืมอะไรอย่างเงี้ยไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ยังอยู่ในเฟรม <laughs> ไอ้คนนี้ยังอยู่ในเฟรมไอ้คนนี้ยังอยู่ในเฟรม อมาวิ่งอ้อเขาเขาขี่เขาจะเขาขี่เขาขึ้นสลิงไปนู่นแล้วโอ้เกือบจบเลยเฮ้ยแฟนเรารออยู่ตรงนู้นด้วยแฟนแฟนเราทั้งสี่คนรออยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> เอาเอาให้ตั้งหัวใจมาครับให้ครับเอ้ยให้ให้ให้เงาก็รักเนี่ยเออถึงให้เลยอย่างเงี้ยเออให้แล้วให้แล้วเอาจัดไปเดจัดจัด <laughs> จัดไปไหน จัดตกจัดตก <laughs> เฮ้ยโอ้เขาก็มากับแฟนเราก็ไปทำเขานะ <laughs> เฮ้ยแต่แต่เขาดีนะเขาไม่สนใจพวกเรานะเขาสนใจแฟนเขานะแต่ว่าถ้าเรามาคนเดียวก็มันก็อีกอย่างนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปแกล้งอ่าคนห้องต่อไปกันเลยดูกันนะครับไปไปไปโดนลุม <laughs> โดนลุมโดนลุมไปไปห้องต่อไปเลย โอเคเรามาดูในห้องนี้นะครับว่ามันจะมีผู้ชายหรือเปล่าที่จะให้เราปั่นนะครับนะก็เมื่อกี้ก็ปั่นได้คนสองคนเลยนะก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยนี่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 เกิดแล้วเพิ่งเกิดเมื่อกี้เลยนี่เลยคนนี้เลยคนนี้เลยที่เราต้องการ <laughs> ไอ้มามาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีคนร่วมอุดมการณ์เว้ยไม่ใช่อุดมการณ์เฮ้ยมีคนมีคนมาร่วมว่ะเฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเสื้อเบอร์สิบแจ๋ว <laughs> เฮ้ยสวยสวยสวยนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสามกด ปึ๊บเป็นไงล่ะต้องเขินแล้วต้องเขินแล้ว <laughs> ต้องเขินแล้วชื่ออะไรครับเว้ยชื่ออะไรวะชื่ออะไรครับเอ้ยเราจะไม่ตอบเว้ยเราจะไม่ตอบเราจะแบบว่าเราจะให้ให้อย่างเดียวไงเอ้ยเรามีห้าคนเฉยเลยเรามีห้าคนเฉยเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีห้าคนเฉยเลยชื่อน้ำสดอ๋อชื่อน้ำสดเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ไอ้เป้แล้วกันนะครับไอ้น้ำมีแฟนแล้วเด้อถ้าใครจะจีบอ่ะเดี๋ยวระวังมันสบหัวด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะให้ไปเรื่อยให้เรื่อยคนนี้เขาบอกว่าชื่อพีเอ้าผู้หญิงคนนึงไปไหนอ่ะโอ้เขาหายไปอ่ะเขาออกไปเมื่อกี้ <laughs> เขาออกไปแล้ว ไม่ไหวเลยอุตส่าห์มีเพื่อนอ่ะอุตส่าห์มีเพื่อนอ่ะเอ้ยนี่นี่เขากำลังกำลังวิ่งมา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 อยู่เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเขาจะออกไปเอาคาตาน่ามานะครับเฮ้ยแต่เราก็ไม่ไม่ไม่อะไรอ่ะแล้วก็ให้ดอกไอ้นี่ไปเรื่อยให้หัวใจอ่ะ งั้นตอนนี้กำลังเหลืองนะชื่อพีพีอย่างพีอย่างโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดอกไม้กันขั้นสุดท้ายนะเดี๋ยวเราก็จะให้ผมสีเหลืองนะเราจะแล้วจะเปลี่ยนไปให้ไอ้คนผมสีเหลืองนะหนึ่งสองสามให้ ไปให้คนสีเหลืองเลยเฮ้ยเฮ้ยมามามาให้คนสีเหลืองเอ็งออกมาเอ็งออกมาให้คนสีเหลืองดีกว่าให้คนสีเหลืองดีกว่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละผมสีเหลืองงั้นเหรอผมสีเหลืองเหรอ <laughs> ให้คนผมสีเหลืองอืมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอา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 ก็เราคนนั้นเขาไปไหนแล้วอ่ะเอาคนแรกเขาไปไหนเอาคนแรกก็อยู่ข้างหลังผมดีกว่าเอามองไม่เห็นทำไมบัง เอาเอาเอาก็อยากอยู่ตรงกลางอ่ะ <laughs> มันก็อยากอยู่ตรงกลางมากเลยอ่ะคนนี้เอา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 ผู้หญิงไม่สนใจ ผู้หญิงไม่สนใจแล้วอ่ะอะไรเงี้ย เอาเขาไปยืนข้างหลังแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปอีกห้องนึงเลยดีกว่านะครับเนาะเป็นห้องสุดท้ายแล้วกันนะครับไป โอเคนี่เป็นตาสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะถอดคาตานะไปก่อนเพื่อเป็นการที่แบบว่าเขาจะไม่เห็นเราแบบหายตัวนะครับ <laughs> อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวใครถอดคาตานะหรืออะไรมาก็เราจะมาดูนะครับว่าแต่มันจะไม่พูดชัดหรือเปล่านะครับว่าจะพูดรีบพูดทำไมวะ <laughs> โอเคโอเคลงมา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 เฮ้ยคนนี้ก็ได้นี่คนนี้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 เหมือนเหมือนแบบว่าเขาเขาเขามาเล่นใหม่เว้ยน้ำคนเนี้ยนะมาจัดจัดเบลมาจัดกับเบลมาจัดกับเบลมาเราก็แบบว่าเอาไม่ใช่ตานี้ไม่ใช่ตานี้เอาไม่ใช่ตานี้ นี่สัญญาหัวใจนะครับแล้วหัวใจนะครับนี่เป็นไงล่ะหัวใจเอาหัวใจไปเอาหัวใจไป <laughs> เอาหัวใจไป เอาเอาเหมือนแบบว่าคนใจหนวดจะแบบว่าจะแบบอยากเข้าเฟรมอะไรเงี้ยอยากเข้าเฟรมกล้อง <laughs> อยากเข้าเฟรมกล้องนะไม่เป็นไรเราแบบว่าเราจะให้ไปนะครับนะใครเข้ามาข้างใครเข้ามาตรงกลางนี่คือเราให้มาอ่ะไอ้รถเดียว ไอ้รถไอ้รถไอ้รถแกทำให้ฉันดูแย่โอ้ โอ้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 จะเอาไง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 ต่อจะเอาไงต่อฮะรถ เฮ้ยเราลองเราลองให้ผู้หญิงไหมเราลองให้ผู้หญิงไหมคนเนี้ยคนเนี้ยเราเราลองให้ผู้หญิงไหมวันนี้ไม่ไม่ไม่เหมือนว่าเขา hurt กับชีวิตมากเลยคนเนี้ยเฮ้ยเขา hurt กับผู้หญิงเขา hurt กับผู้หญิงมั้งเขา hurt เขา hurt ชีวิตมากเลยเอ้ยรอด้วยเอ้ยรอด้วยรอด้วยเอ้ยรอด้วยเอ้ยอ๋อเขาเขาไม่เล่นกับเราอ่ะงั้นเราไปหาผู้ชายต่อนี่คนนี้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 คนคนอยู่กับพี่นี่นี่คนอยู่กับพี่นี่นี่ให้หัวใจไป ให้หัวใจไปเอาไงล่ะจะมาเต้นท่าใหม่งั้นเหรอนี่เราก็มีเหมือนกัน <laughs> อ๋อรถอีกแล้วอ่ะรถอีกแล้วอ๋อไอ้รถเอ้ยโอ้ไปไปเอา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 ไป โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเนาะถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมเนาะอ่านทุกเมนต์นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมแล้วก็น้องๆใน clan สาวๆก็ไปก่อนนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันหรือเปล่านะครับเนาะก็ไม่รู้ปิดคลิปอีกครั้งแล้วนะครับโอเคแต่ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมแล้วก็น้องๆไปก่อนนะครับผมหนึ่งสองสาม โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ โอเคตอนนี้ผมมีเพจอยู่นะครับเนาะก็เป็นเพจใน Facebook นะครับก็อ่ามากดติดตามมาได้นะครับเนาะเพจนี้ก็จะเป็นเพจของผมเองแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมก็ทิ้งลิงก์อ่าของเพจนี้ไว้ใต้ล่างคลิปทุกคลิปเลยนะก็มาดูกันได้นะครับถ้าเผื่อแบบว่าอ่าผมอ่าอารมณ์ไหนไม่รู้นะก็แบบว่าเผยแพร่วิดีโอก่อนเขาเรียกว่านะก่อน YouTube อีกนะครับแบบว่าก่อนหนึ่งวันอะไรเงี้ยแบบผมเผยแพร่ไปปุ๊บก็คนในเฟซก็จะได้ดูคลิปผมก่อนนะครับอนาคตว่าจะมา stream ในเพจด้วยนะก็อ่า <laughs> ก็เยอะแต่ว่า <laughs> ก็ก็อีกอะ มากันได้เลยนะครับ แล้วก็มากดเขาเรียกว่ากด subscribe ไม่ใช่กด subscribe กดไลค์กดไลค์กดติดตามของเพจผมได้นะก็ ก็จะลองมาทำเพจดูนะครับแล้วก็มันแบบยังไงอะมันแบบเออก็อยากลองมาทำดู <laughs> โอเคก็ฝากเพจเล็กๆของผมด้วยนะครับ เวลาผมแบบว่าอ่าอยากเขาเรียกว่าอะไรนะอยากไอจัดกิจกรรมหรือว่า test คนเข้า clan ก็ผมจะประกาศแค่ในเพจนะ ก็มากดติดตามมาได้นะครับ ถ้าใครอยากเข้า clan ผมอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคก็ <laughs> มีแค่นี้แหละสำหรับเรื่องเพจ และอย่างหนึ่งนะครับนอกก็แบบว่าถ้าใครอยากให้ทำอะไรในช่องรองก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับนอกก็นี่ช่องรองผมเลยลีโอนาก็พิมพ์ไปก็น่าจะเจอแล้วนะ <laughs> ก็ สามพันแปดสิบ sub นะครับ ก็ฝากมาดูช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะลงแบบไฮไลท์อะไรไปนี่แหละเนาะก็แบบว่าอ่ายังไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีก็อ่าลงไฮไลท์ก่อนละกัน ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรก็นี่นะครับ ส่วน คิว แอนด์ เอ นะครับอ่าตอนนี้ก็ผมได้โพสต์ไปเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว <laughs> ตอนแบบว่าตอนหนึ่งแสน sub ตอนนี้จะสองแสน sub แล้วอ่ะ ก็แบบว่าอ่าเดี๋ยวผมจะเอาคำถามมาตรงนั้นแหละครับ มาตอบอ่าจะเอาคำถามตรงนั้นมาตอบนะก็รอดูนะครับว่าอ่า คิว แอนด์ เอ ผมจะเป็นยังไงนะครับเนาะ <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ